ตอนนี้นะคะที่กัมพูชามีประเด็นระหว่างประเทศอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะมีประเด็นกับประเทศไทยในการประกวด Miss Grand International แล้วก็ล่าสุดค่ะ ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องราวที่กำลังเป็นประเด็นในสื่อโซเชียล โดยทางด้านโฆษกคณะกรรมการกลางของเจ้าหน้าที่กัมพูชาได้ออกมาปฏิเสธค่ะ ถึงการกล่าวหาของการออกอากาศของสถานีโทรทัศน์ของเกาหลี เขาบอกว่ามีพลเมืองของสถานี ซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์เกาหลีเนี่ยนะคะ เข้ามาแล้วก็ทำงานที่ผิดกฎหมายอยู่ในกัมพูชา แล้วก็บางคนค่ะ ถูกลักพาตัวในกัมพูชาด้วย โดยทางด้านโฆษกในกัมพูชาหลังจากที่ได้พบเห็นรายงานของสื่อของเกาหลี ก็เลยต้องรีบปฏิบัติตามคำสั่งของพณท่านฮุนมาเนต ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา รวมถึงรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และผู้บัญชาการเจ้าหน้าที่แห่งชาติ สั่งการให้กองกำลังพิเศษ เข้าไปค้นหาเร่งด่วนในกรณีฉุกเฉิน โดยได้มีการตรวจสอบนะคะว่าก่อนหน้านี้ได้มีชาวเกาหลีคนหนึ่งได้ไปแจ้งสายด่วนในกัมพูชาค่ะ บอกว่าสามีของเธอเนี่ยได้ทำงานอยู่ที่ตึกไอคอนในเขตเซนซก แล้วก็บอกว่าหลังจากนั้นมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญไปถึง แล้วก็เข้าไปในสถานที่ต้องสงสัย แต่กลับไม่พบอะไรเลย และไม่มีการกระทำที่ผิดกฎหมายด้วย โดยทางด้านเจ้าหน้าที่ของกัมพูชาค่ะก็ได้เล่าให้ฟังนะคะว่าได้พบตัวชายชาวเกาหลีคนนั้นแล้ว แล้วก็ได้ส่งตัวของชายคนนั้นไปที่กรมตรวจคนเข้าเมืองเพื่อทำการสอบสวนเพิ่มเติม เพื่อสอบปากคำค่ะ โดยชายคนเกาหลีคนนี้ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เป็นอะไรเลย ไม่ได้ถูกลักพาตัวหรือว่าถูกคุมขังอะไรด้วย แล้วก็ภายหลังจากที่มีการสอบสวนจากเจ้าหน้าที่ของกัมพูชา ทางการก็ได้ออกมาให้กรมตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยในประเทศชาวเกาหลีคนนั้นออกไปโดยเรื่องนี้นะคะ ทางด้านโฆษกคณะกรรมการกลางแห่งชาติของกัมพูชา ก็ได้ออกมาเน้นย้ำค่ะ ว่าการออกอากาศเกี่ยวกับข่าวที่มาจากสื่อของเกาหลีเนี่ยไม่เป็นความจริงเลย โดยทางด้านกรมการตำรวจแห่งชาติจะออกมาปฏิเสธ และก็เรียกร้องให้ทางสถานีเกาหลีเนี่ยแก้ไขในฐานะที่ทำให้กัมพูชาเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง และนอกจากนี้ในทางกลับกันนะคะ ได้มีการรายงานจากสื่อท้องถิ่นของกัมพูชา บอกว่ามีเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปปฏิบัติการครั้งใหญ่บริเวณเขตจังหวัดกำปงสปือ แล้วก็มีการควบคุมตัวชาวต่างชาติหลายร้อยคน ซึ่งได้มีการเปิดเผยข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ว่าทางสำนักงานเจ้าหน้าที่แห่งชาติได้มีการเริ่มปฏิบัติการตั้งแต่เวลาเที่ยงตามคำสั่งของผู้บัญชาการที่บริเวณทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสาม ระหว่างกิโลเมตรที่ สามสิบสอง ที่บ้านดูมอังกอร์ ตำบลอ่างโพเป อำเภอกงปีเสย จังหวัดกำปงสปือ เขาบอกว่ามีรายงานว่ามีการปฏิบัติการครั้งใหญ่โดยเจ้าหน้าที่ตรวจพิเศษ โดยมีรายงานว่าการปฏิบัติการในครั้งนี้ได้ควบคุมตัวชาวต่างชาติหลายเชื้อชาติจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน คนค่ะ โดยเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนจีนแล้วก็คนเกาหลีใต้ และกำลังมีการค้นหาหลักฐานการทำกิจกรรมที่ไม่ถูกต้องในบริเวณดังกล่าวอีกด้วย โดยเขาบอกว่าขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ของกัมพูชาบอกว่ากำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินการ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้มีสื่อโซเชียลบางสื่อค่ะที่เขียนเป็นภาษากัมพูชาเองนะคะ บอกว่าทางด้านรัฐบาลของกัมพูชาเนี่ยเรียกว่ากำลังเสื่อมความนิยมจากประชาชนค่ะ โดยคาดว่าผู้นำของกัมพูชานั้นในไม่ช้าไม่นานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำของประเทศก็ได้ โดยล่าสุดนะคะ ทางด้านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาก็ได้ออกมาย้ำเตือนค่ะ เกี่ยวกับผู้ที่เผยแพร่เนื้อหาทางด้านลบที่จะมีผลกระทบกับกัมพูชานะคะ โดยสำหรับในปีนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าจะมีการเข้มงวดเกี่ยวกับการที่ได้เปิดเผยข้อมูลต่างๆ ที่มีลักษณะที่จะทำลายชื่อเสียงของประเทศ หรือทำลายชื่อเสียงของรัฐบาล โดยก่อนหน้านี้นะคะบอกว่ามีชาวต่างชาติบางคนเดินทางไปที่กัมพูชา แล้วก็ไปถ่ายวิดีโอของตัวเองเนี่ยที่เหมือนกับทำเป็นลักษณะว่าทำอะไรแบบไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เป็นกิจกรรมที่ไม่ดี โดยไปถ่ายทำอยู่ในซีหนุวิลค่ะ หลังจากนั้นก็โพสต์วิดีโอเพื่อทำให้คนที่ดูเนี่ยคิดว่าพวกเขากำลังถูกลักพาตัวโดยทางด้านนายกของกัมพูชาค่ะ บอกว่าข้อความและก็ข้อมูลที่ได้เปิดเผยออกมาแบบนั้นทำให้ผู้คนหลายล้านคนที่เห็นในสื่อโซเชียลคิดว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ปลอดภัย เพราะว่าคนที่ทำสื่อแบบนั้นต้องการจะให้ผู้ชมเนี่ยมาซื้อสินค้าของเขา ซึ่งจริงๆเนี่ยในประเทศกัมพูชาไม่อนุญาตให้ใครก็ตามมาทำสื่อในลักษณะนั้น ไม่ว่าจะเป็นคนที่รักประเทศกัมพูชามากแค่ไหนก็ตาม นอกจากนี้นะคะ ยังบอกว่าการยอมรับข้อเรียกร้องให้เข้ามาแทรกแซงต่างๆโดยอ้างเหตุผลส่วนตัวนั้นเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ นอกจากนี้ค่ะ ยังบอกว่าใครที่มาอยู่ในกัมพูชา ห้ามเข้ามาเผยแพร่ข้อมูลที่ทำลายประเทศของเราอย่างเด็ดขาด นอกจากนี้ค่ะ ท่านนายกยังได้ออกคำเตือนไปถึงบุคคลต่างๆที่ได้เผยแพร่ข้อมูลบนสื่อออนไลน์นะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลเกี่ยวกับกัมพูชา บอกว่าอย่าใช้ประโยชน์จากประเทศกัมพูชาในการสร้างเนื้อหาออนไลน์ เพื่อดึงดูดผู้ชมเข้ามาชม โดยไม่คำนึงถึงชื่อเสียงของประเทศ เพราะว่าคนที่ทำแบบนั้นจะต้องเผชิญกับผลทางกฎหมายที่เข้มงวดอย่างแน่นอน ซึ่งอาจจะรวมถึงการขับไล่และห้ามเข้าประเทศกัมพูชาอีกเลยตลอดชีวิตโดยมีหลายคนนะคะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ บอกว่าตอนนี้สื่อในกัมพูชาเวลามีเรื่องราวที่อับอายแล้วก็น่าขายหน้า คนกัมพูชา หรือว่าบางทีเนี่ยเจ้าหน้าที่ในระดับสูงก็จะรีบออกมาบอกว่าข่าวพวกนั้นเป็นเรื่องราวที่เรียกว่ากุข่าวปลอมขึ้นมา ไม่ได้อ้างอิงจากความเป็นจริงได้เลย เพราะว่าจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าทางด้านเจ้าหน้าที่แล้วก็ฝ่ายรัฐบาลของกัมพูชาเนี่ยจะรับไม่ได้เลย หากมีข่าวที่ออกมาไม่ดี จะโดนหาว่าเป็นข่าวปลอมบ้างละ ใส่ร้ายประเทศบ้างแหละ เพราะว่ากลัวว่าประเทศของตัวเองจะถูกมองไม่ดีในสายตาของชาวโลก โดยบางคนนะคะก็มาคอมเมนต์บอกว่าเคยไปเที่ยวกัมพูชามารอบนึง ถ้าเกิดใครเคยไปแล้วก็จะรู้เลยว่าสังคมที่นั่นเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายจริงๆ โดยเฉพาะพวกถ้าเกิดได้นั่งรถทัวร์นะ ตามหน้าต่างเนี่ยเรียกว่าต้องล็อกกระจกเอาไว้เลย ไม่อย่างนั้นแล้วก็นั่งๆไปอยู่ดีๆ ของหายแบบไม่รู้ตัวเลย แล้วหายทีนึงไม่ได้หายแค่ชิ้นเดียวนะ เรียกว่าหายไปหมดเลย เวลาคนกัมพูชามาทีเนี่ยเรียกว่าจะรุมเราเป็นสิบ เราจะทำอะไรตั้งตัวไม่ทันเลยบางคนค่ะก็บอกว่าเหมือนกับว่ากัมพูชาเนี่ยเขารับความจริงไม่ได้ จริงๆในเมื่อประเทศตัวเองเป็นเมืองอัศจรรย์ขนาดนั้น น่าจะประกาศให้ทั่วโลกรู้ไปเลย ว่ามาตรฐานความเป็นอยู่ของประชากรของเขา ปัจจุบันนี้ได้พัฒนาไปถึงระดับไหนแล้ว นอกจากนี้ถ้าเกิดบ้านเมืองเขาสะอาดจริง ไม่มีขอทานแม้แต่คนเดียวเหมือนกับที่เคยอวดอ้างเอาไว้ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยขอทานในเขมรไปอยู่เมืองไทยหมดแล้ว เขาก็ควรจะออกมาเปิดเผยความจริงบ้าง บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าถ้าเกิดเขาเปิดเผยความจริง นักท่องเที่ยวก็คงจะยิ่งน้อยลง เพราะฉะนั้นการที่กัมพูชาออกมาโปรโมทว่าประเทศตัวเองเนี่ยเป็น Kingdom of Wonder แต่ว่าจะ Wonder ขนาดไหนต้องไปสัมผัสด้วยตัวเอง เพราะว่าไม่สามารถเปิดเผยผ่านสื่อได้ อะไรที่ออกมาไม่ดี เจ้าหน้าที่รัฐจะมีการจัดการปัดกวาดเช็ดถูให้เรียบร้อยบางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าคนที่อยู่ในเขมรเขาจะรู้ดี เวลาทำอะไรเขาจะกังวลถึงภาพพจน์ของประเทศเป็นอย่างมาก ประชาชนทำได้แค่เพียงหน้ามืดตาบอดหูหนวก ส่วนเรื่องราวที่เปิดเผยผ่านสื่อทุกๆอย่างนั้นจะต้องผ่านการคัดกรองจากทางภาครัฐ ไม่เช่นนั้นแล้วก็ข่าวในไทยคงไม่มีแต่เรื่องเคลมเหมือนกับในปัจจุบันนี้หรอก แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่ได้รับการเปิดเผยมาจากที่ฟังเรื่องราวในวันนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ